มือแวบผ้าม่านน้ำตาไหลผ่าน ปินสองห่วงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใสแน่นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องท่าแห้งใจ อยากเห็นหน้าพี่ฮอดบุญปี อายไป อยู่ใส สาดส่องสายตาเป็นแข้งขาลาลอยหอบเวทนาซอยนางเอกน้อยสิ้นหวังละนอ ผมเลยนั่งท่าน้องขึ้นหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอมือนี้นอรออายบ่เห็น มือสั่นกระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือถือก้อนทานไฟลนสำนักเอกน้อยผู้ใดสิคอยเอาใจมาป้อนวันนี้นอน้องหัวใจร้อนคือพ่อแต่คนเคยให้ แรงใจ ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องสั่นสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องสั่นสั่นสายลมเวิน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 มาวิ่งมาอยู่เรื่องลานทันทีอายบ่ทิมใจเศร้ามาหาวาสนาเฮาน้อน้องก็สำนางเอกน้อยน้องยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อสำนีหน้าก็พ่อสำนีก็เลยหลงหักนาง แต่บ่เป็นหยังศาสตร์พลาของเฮามันดอยอายแล้วไปลอยลอยทิมนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตัวลากอายจังมากอายจังสอนนางเอกใหญ่เจ้าติดอ่อนซ้อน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 นำเขา อยากเศร้าลำคืนเมื่อบานแต่ยังมีงานทั้งหน้ารออยู่ สู่แห้งไหวบ่นอใจขึ้นมาทอน้ำตาไหลผูบ่ลำบ่แลบ่สู่น้องคนละน้องคอยท่าอยู่ให้ทีมงานรู้ แรงใจให้ แน่ ให้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเอาความหวังไว้นางลาลืมง่ายตาบ่พาหัวเป็ดสีสะเกตบ้านนอกมาห่างบ่ไหลทางแม่นหักชายตายเป็นพี่น้องกายสิขาตายเป็นหมาน้องจะมีความเพียรแต่งคนน้องบ่ได้อายมาเด้อมาเด้ มาเด้อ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 พร้อมอายมาฟังน้องเล่นหมอลำอย่าใจดำกับนางเอกน้อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเอิ้นคนคงใจให้คืนคง ให้คืนคงเออ ขอบคุณค่ะ
ด้วยเวลาที่จำกัดนะครับ ตอนนี้ท่านบางท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ขอบคุณทีมงานผู้จัดการใหญ่นะครับมาลำแฟนคลับ .com เอาขึ้นมาดำเนินการต่อไอเข้าในเวลาแล้วบัดที่นี่เนาะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับสบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงต้องอิงออนนะครับ วันนี้เรามีเซ็ตพิเศษมาให้ท่านจำนวนจำกัดนะครับ มาบจากกี่ชุดครับพี่น้องครับเดินไปถามด้านหลังได้เลย ต้องการสนจิตสนใจอยากได้นะครับ หรือยกมือโบกกวักมือเรียกได้เลยนะครับ เซตนี้ราคาอยู่ที่ 150 บาทนะครับ แต่เรามาฝากท่านเพียง 100 บาท และจำนวนจำกัดด้วยนะครับอ่ะมอบหน้าที่ให้กับผู้จัดการใหญ่ของเราแฟนคลับ .com นะครับดำเนินการต่อครับ
ไม่เอาสวัสดีค่ะ อ๋อ คือได้ของฝาก เอากินน้ำได้บ่เจ้าของ
ได้ไม่ให้กิน ผู้ใหญ่เขาไม่ให้กินเขาให้ได้เด็กน้อยกิน
เขากินน้ำได้บ่เจ้าของ
ไก่วูลูลูแท้
เจน้องกินน้ำได้บ่
ครับแล้ววันนี้พี่น้องเฮาชาวอำเภอ
<laughs>
ปางกูที่เคารพรักทุกท่านขอเสียงปรบมือนะครับพี่น้องครับ
เจน้องกินน้ำได้บ่
บอกแม่เราบอกเขาไม่บอก
และแล้วมื้อนี้วันที่รอคอยของพี่น้องเฮา
ทำไมไม่ได้ขึ้นฉากเหรอ ไม่ได้ขึ้นเหรอ
ชาวอำเภอปางกูครับผู้จัดการใหญ่
ได้ขึ้นค่ะ
ได้
หมอลำแฟนคลับ
ไม่ได้ขึ้นใช่ไหมวันนี้
ได้ขึ้นค่ะแม่
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
<laughs> โอ้ยหูบ่ดี
กับทีมงาน
ได้ขึ้นแน่จ้า
โอเคขอหน่วยหนึ่ง <laughs> ไปล่ะ
นำของ ที่ จากสาวน้อยเพชรแพง มาให้พี่น้องเฮาชาวอำเภอปางกู
คณะกรรมการอยากคุยด้วยค่ะ
จริงๆแล้วมื้อนี้นี่
ไปลูกเลยไปเลยลูก
ไปเฮ็ดสัญญาพ่อกันนี่วันที่16 กุมภาอยู่ที่บ้านประมงประสาท
อ่ะ เถอะ ไปค่ะนี่ค่ะ ของฝาก นะคะ
ประมงภาคอบตประมงภาค
มาเลย
พอดีมื้อนั้นเล่นอยู่ประมงภาคเพิ่นก็สิจ้างต่ออยู่มื้อนี้คือกันแต่ว่า
อันนี้กล้องคอยครับผู้เจ้าเอากล้องอย่าของ
ด้วยความที่ท่านนายกประสิทธิ์เก่งครับหนุนความ
อันนี้กล้องส่วนตัวไม่ได้ถ่าย
สถิตกับที่
อันนี้ถ่ายวิดีโอ
สาวน้อยเพชรแพงไม่ได้มาตั้งอยู่นี่ปรบมือให้ท่านนายกประสิทธิ์นะครับ พี่น้องครับวันนี้บ่ให้เป็นการเสียเวลาพี่น้องเฮาเจ้าอำเภอปางกูครับเดี๋ยวให้ท่านพิธีกรเพิ่นได้เรียนเชิญทีมงานผู้บริหารท้องถิ่นผู้บริหารท้องที่มาพบปะกับพี่น้องเฮาชาวอำเภอปางกูครับเชิญครับ
ครับผมสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอปางกูนะครับพี่น้องชาวตำบลกูนะครับ
คณะเจ้าภาพนะคะ
ขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับ1 ปีที่รอคอยนะครับ1 ปีที่รอคอย วันที่ 16 นะครับ ปีที่แล้วเราทำสัญญาจ้างที่ บ้านตะเคียนนะครับบ้านตะเคียน นะครับ แล้วก็ 16 ปีนี้นะครับ เรามาเจอกันที่เกาะกลางน้ำสระกูนะครับ และ 16 พฤศจิกายน 2567 เจอกันที่เกาะกลางน้ำสระกูอีกครั้งหนึ่งครับกับ มิติใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ รูปแบบเวทีใหม่ครับ แล้วก็ฤดูกาลหน้านะครับ ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับเหมือน
มาอีกแล้ว
วันลอยกระทครับวันที่
<laughs> ปีหน้าก็มาอีกหมองนี้
16 พฤศจิกายน 2567 ครับพบกันที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ ถูกหวยนะครับ
ท่านปลัด บ่เปิดงานแล้ว
ใครได้ถูกบ้างครับ อันนี้เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับขอเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเพชรบ้านพึงนะครับ
<laughs> เพิ่นมาเปิดงานแล้ว <laughs> ท่านปลัดมาเปิดงานแล้ว
ท่าน กำนันทรงศักดิ์นวดีนะครับแล้วก็ฝ่ายสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกู่นะครับท่านรอง ทัศยาทองท่านรองกิติวรดีท่านเลขา
แม่เราเลิศแห้ง เอาขึ้นแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
สภาองค์การบริหารครับท่านประธานสมัครเมซังครับ
เราขึ้น เรามาเปิดงาน
ท่าน รองสายฝนเตชะครับแล้วก็
เดี๋ยวสิมาขอทายกับน้องหญิงไม่อยู่
จุดนี้ผู้กำกับสภ.ปางกู่นะครับถ้าเดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญนะครับบนเวทีด้วยนะครับตลอดจน วันนี้ท่าน
<laughs>
ผู้กำกับสภ.ปางกู่นะครับท่าน
เข้าแต่ฮะ
ขวัญเมืองวงสุมานะครับท่าน
อะไรเนี่ย
ด้วยความเมตตาพี่น้องเราจากตำบลกู่เรานะครับได้เชิญท่านสจการุณสิริประภากรนะครับท่านผู้การสามรักษา
ตาลไงบ้านผิวเหรอ
กินน้ำเนี้
ผู้การเมืองและท่านผู้การ
กินน้ำเนี้นะ
นะครับ ผู้การโรงเรียนปางกู่
บอสท่านมีไผ่เอาไห่อยู่นี่เนาะ
นะครับท่านนายกอรพงศ์สุขพุกนะครับนายก
ถ้าว่าจิจะไปให้ผู้ใดก่อนตอนนี้
ขอกินบ่ให้ไผกินจักคนค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบล
เออไป
ว่าสิ
สำโรงทาบวัน
กิน
ซื้อมาให้ไผผู้นี่ย่างมา
นี้ท่านเดินทางมาให้กำลังใจพี่น้อง
จะมาให้พอโจหรือเปล่านั่น
ชาวตำบลกู่นะครับวันนั้นเราไปดูสาวน้อยที่สำโรงทาบ
กินน้ำจากก้อนนี้
เพิ่นบ่กล้าเข้าไปเพิ่นว่าพ่อคุยธุระอยู่
นะครับวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับก็ถือโอกาสไปทำสัญญาจ้างนะครับวันนี้พร้อมกับพี่น้องชลบนะครับพี่น้องอสมท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับวันนี้มาดูแลความสงบเรียบร้อยนะครับวันนี้ท่าน นายอำเภอติดภารกิจนะครับ
มื้อวานญาติบักขอมื้อนี้แบ่งบักตาลแปลกๆเด้อนี่
ก็ติดภารกิจไม่สามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมนะครับ
เอาแบ่งมาทางพี่น้ำเด้อแต่แกเหรอคุณละอันเด้อ
เรียนเชิญท่านกำนันด้านหน้าเลยครับท่านกำนันด้านหน้านะครับ
เกี่ยวกับเพราะ กินศพไปแล้ว
ท่านชลบนะครับ อีกท่านก็ได้ ฝั่งนี้ก็ได้ครับจะได้
คนหลายบ่
หลายปะครับ
balance กันนะครับ
แบบไหลแบบแห้งเลยบ่แบบไหล
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ
หลายก็มาคืนหลาย
ขอ
อย่าลืมกด
ต่างกัน
เสียง
ติดตามค่
ก็มาคืน
ปรบมือต้อนรับ
ะ